วันนี้ มื้อนี้คุณยาย เอาเว้าลาวดีกว่าเนาะ มันจั่งคล่อง อันนี้คือยายเลี้ยงหอย ยายเลี้ยงหอยเชอรี่ ตอนนี้คุณยายกำลังพายเรือชมริมตลิ่งร่องน้ำในคลองสวนคุณยาย อันนี้คือบ่อหม่องเลี้ยงหอยคุณยายนี่ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่เมื่อคืนก็เก็บได้กะคุหนึ่ง จะเอาไปฝากลูก อยู่แถวสารคามพุ้นล่ะ เอา บัดนี้เอามาชมทางตรง ทางตรง เอาลูกชายครับ พาย ถ้าผู้ใดสนใจมาสวนคุณยายสิได้พายเรือเด้ค่ะ อ้าว เพิ่งเริ่มซื้อมา ฝึกพายเด้นี่ <laughs> หัวเราะกันอยู่นี่ <laughs> ฝึกพายว่าสิพายได้บ่ ก็พายได้อีหลีเนาะ มาหลายล่องแล้ว ล่องทั้งหมดมี 11 ล่อง ล่องทั้งหมดมี 11 ล่อง เดี๋ยวนี้ก็เพิ่งได้มาประมาณสี่ล่อง
ทำไมมันไม่ไป
ตรงนี้น้ำมันตื้น ตรงนี้น้ำมันตื้น แต่ผู้ใดสนใจอยากมาพายเรือ พายเรือสวนยายมาเลยเด้อค่ะเด้อ มีเรือลำหนึ่ง ฝึกขับอยู่นี่ ฝึกพายอยู่นี่ <laughs> หมุนไปหมุนมาอยู่นี่ ยังสิตกน้ำบ่นี่ สนุกมากเลยค่ะ ผู้ใดสนใจก็มาเลย มีเรือพายอยู่ พายล่อง เบิ่งเรือ เบิ่งผักบุ้งก็หลาย เก็บยอดผักบุ้งไปผัด ต่อไปเหลืออีกประมาณสี่ล่อง อันนี้ล่อง ลืมบอก อันนี้คือล่องขนุน ต้นขนุนมีทั้งหมด 20 ต้น อันนี้ขนุนพันธุ์แดงสุริยาเนาะค่ะ แดงสุริยายายปลูกไว้ อันนี้เพิ่งได้ 4 เดือน 5 เดือนเนาะค่ะ ปลูกนี่ เข้าเดือนที่ 5 เอาสิ อันนี้ล่องน้อยนาหรือบักเขียบ บักเขียบ 20 กว่าเลยค่ะ เพราะว่าปลูกที่ระยะถี่กว่าไอ้บักมี่ มันจะมีตรงหม่องหนึ่งล่ะที่มันเป็น ว่าแม่นหม่องนี้ติ นี่มันเป็น บ่มีน้ำ คลองตื้น คลองตื้น แม่น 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 ร่องบักน้อยนานี่แหละ มันสิตื้น บานนั้นก็สิว่าแม่นสิค้ำอันท้อง <laughs> ค้ำท้องเรือไปบ่ได้
มันไปไม่ได้นะนี่
ไปได้ไหม ตรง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 ที่ ตรงตรงนะ คนใดฝึกพายเรือ อยากฝึกพายเรือก็มาสวนคุณยายเด้อ แล้วก็ผู้ใดพายเก่งก็มาสวนคุณยาย รับทั้งสองอย่าง เพราะว่าคนเก่งก็สิได้สอนคนบ่เก่ง คนเก่งก็ชำนาญแล้วก็บ่ต้องห่วงนะคะ แต่ว่าคนบ่เก่งก็มาฝึกพาย น้ำก็ตื้นๆดอกค่ะ บ่เลิกดอก <laughs> แต่ว่าเป็นการฝึกพายเรือ เวลาเฮาอยากไปพายหม่องกว้างๆ เฮาก็สิได้มั่นใจว่าเฮาพายเป็น คุณยายก็สิไปเรื่อยๆ เบิ่งดอกล่อง เบิ่งล่องที่พืชที่คุณยายปลูก ตรงตรงตรงนี้ ตรงตรงตรง อันนี้ใกล้สิแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ ใกล้สิไปถึงร่องไผ่แล้ว ไอ้ตรงนี้เป็นร่องไผ่ เพิ่งกำลังปลูกอันไผ่บงหวาน ร่องนี้ไผ่บงหวาน ปลูกมาฮอดพุ้นกลางๆ แล้ว ไผ่บงหวาน อันนี้ร่องไผ่บงหวาน ต่อไปก็ร่องไผ่อีกเนาะเนาะ ยืดขึ้นแป๊บนึง ยืดขึ้น อันนี้คือร่องไผ่กิมซุง กิมซุงนี่หน่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ คุณยายอยากปลูกเพราะว่ามันหน่อใหญ่ดี สองหน่อนี่มันได้กิโลหนึ่ง สองหน่อได้กิโลหนึ่ง ยายก็เลยว่ามันเร็วดี มันมีน้ำหนัก อันนี้ร่องนี่ก็กิมซุง ร่องพุ้นก็กิมซุง ตรงไปลูก ตรงไป ตรงไปอีกร่องหนึ่ง ไปเบิ่งกิมซุงอีก กิมซุงร่องนั่นปลูกก่อนหมู่ ร่องนี้มีหน่อน้อยๆ แน่ๆ เกิดขึ้น แต่ว่ากิมซุงร่องนั่นนี่ใหญ่แล้ว อันนี้คือพายเรือชมสวนเนาะค่ะเนาะ ทางเรือ ตะกี้ยายเว้าแต่ทางบก บาดนี้ยายก็ลงมาเว้าทางเรือ <laughs> มื้อนี้ก็ใส่สี <laughs> ใส่สีน้ำเนาะค่ะ ให้เป็นคือธรรมชาติ คือน้ำทะเล แต่ว่ามาแต้มหน้าเจ้าของพร้อม ก็เลยเปื้อนไปหมด <laughs> กิมซุงคลองนั่นเนาะค่ะเนาะ มันเกิดหน่อเกือบหมดแล้ว ต้นนี้ก็เกิด ต้นนั้นก็เกิด ก็สิเป็นหน่อใหม่เกือบหมดแล้ว แต่ว่าต้นนี้แถวนี้ก็เป็นหน่อใหม่เกือบหมดแล้ว ก็คงอีกประมาณ เขาบอกว่า 8 เดือน 8 เดือนนี่มันสิสามารถตัดได้กิน อันนี้มันได้ 4 เดือน อีก 4 เดือนนี่ค่อยเบิ่งอีก มันสิตัดได้กินแล้ว ตัดขาย ตัดกิน ตัดแกงกิน ตัดต้มกินได้ ถือว่าดินโอเค ดินดี ปลูกหยังก็ได้ดี ได้หมดทุกอย่าง ปลูกหยังก็งามหมด สวนคุณยายถานี่ คุณยายถาพาลุยสวน ถ้าผู้ใดสนใจก็กดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์เนาะค่ะเนาะ จะได้เห็นว่าคุณยายเฮ็ดหยังแน่ ค่ะ ถึงคลองสุดท้าย ถึงคลองน้ำสุดท้ายที่เรือพามาถึง
คลองที่เท่าไหร่
คลองที่ 11 ถึงคลองที่ 11 คลองที่ 11 ก็จะมีสะพาน ก็จะมีสะพานข้าม มีสะพานข้ามไปอีกสวนหนึ่งแล้วค่ะ สวนป่ามิกกี้ ทางนู้นเป็นสวนป่ามิกกี้นะคะ ให้ลูกชายทำเป็นสวนป่า อันนี้สวนของน้องเลิฟ เลิฟคือมีลูกสองคน มีลูกชายกับลูกสาว ก็เลยทำสวนให้เลย ไม่ต้องทำนาหรอก มันทำไม่เป็น ก็เลยทำสวนเลย ปลูกป่าเลย ปลูกป่า ปลูกสวนปลูกป่านี่มันง่าย ก็เลยปลูกซะเลย <laughs> โอเคนะคะ
รู้สึกจะไปไม่ได้แล้ว
รู้สึกจะกลับแล้วนะ มันทางตันแล้ว ขอกลับหน่อย ค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ